สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการ PCRU Channel นะคะ พาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนบ้านโพดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูโครงการบูรณาการการมีส่วนร่วมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ที่จัดกิจกรรมเพื่อสร้างชุมชนต้นแบบและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากบนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งวันนี้มี หก คณะนะคะ แล้วก็มีศูนย์สำนักมาจัดกิจกรรมให้กับชุมชนบ้านโพดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PCRU Channel ค่ะ วันนี้พี่กระต่ายจะพาทุกคนมาที่ชุมชนบ้านโพดอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ กับโครงการบูรณาการการมีส่วนร่วมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เพื่อสร้างชุมชนต้นแบบและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ โครงการนี้จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และมีคณาจารย์จาก หก คณะนะคะ มีบุคลากรทั้ง หก คณะ มาร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมหลากหลายเพื่อชุมชนค่ะ เช่น การจัดการพลาสติกเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือแม้แต่การผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงจากขยะพลาสติกค่ะ ไม่เพียงแค่นี้นะคะ เรายังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้วัสดุธรรมชาติในชุมชน เช่น การทำปุ๋ยโบกาชิจากเปลือกโกโก้ และการประดิษฐ์ภาชนะจากกาบหมากด้วยค่ะ ส่วนใครที่ชื่นชอบการพัฒนาทักษะส่วนตัว เราก็มีกิจกรรมพัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารและประชาสัมพันธ์สินค้าและท่องเที่ยวในท้องถิ่น นี่เป็นการช่วยเสริมสร้างศักยภาพให้ชาวบ้านสามารถใช้ภาษาในการประชาสัมพันธ์ของดีบ้านโพดสู่สายตาคนไทยและต่างชาติได้อย่างมั่นใจค่ะ และยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจนะคะ เช่นการเพาะเลี้ยงเห็ดเพื่อสร้างอาชีพ การอบรมช่วยชีวิตพื้นฐาน การจัดการแหล่งท่องเที่ยว รวมไปถึงการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนี้ค่ะ ยังมีกิจกรรมที่มุ่งเน้นและสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง เช่น การผลิตอาหารปลาจากวัตถุดิบในท้องที่นะคะ การเพาะเลี้ยงไส้เดือนสำหรับการจัดการขยะชีวภาพค่ะ คุณผู้ชมคะ โครงการนี้มีชาวบ้านจากชุมชนบ้านโพดและพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมกิจกรรมจำนวนมากค่ะ และทุกคนต่างได้รับความรู้ที่สามารถนำไปพัฒนาชีวิตประจำวันได้จริงด้วยค่ะ และนี่คือโครงการดีๆ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ภูมิใจนำเสนอนะคะ รายการ PCRU Channel ขอกล่าวคำว่าขอบคุณชาวบ้านโพธิ์และทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการ PCRU Channel นะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนกับบรรดาสาวงามนะคะ พี่ๆ แล้วก็แม่ๆ ชาวบ้านโพธิ์อำเภอหนองไผ่นะคะ กับชุดการแสดงลำถวายหลวงพ่อบึงสามพันนะคะ แล้วพบกับรายการ PCRU Channel ได้ใหม่ในเทปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พี่กระต่ายแล้วก็สาวลำทุกๆ คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ